สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะฮะจะเจอกับผมในบรรยากาศที่แตกต่างจากเดิมไปพอสมควรนะครับวันนี้ก็ติดภารกิจบางสิ่งบางอย่างนะครับเลยไม่ไม่สะดวกไม่พร้อมนะครับที่จะมาทำคลิปในรูปแบบเดิมเนาะ ตอนแรกก็กะว่าจะปล่อยผ่านไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันหรือเปล่า แต่เข้าใจนะฮะว่าจะมีเพื่อนๆบางคนที่เอ๊ะแบบว่าสงสัยว่าคุณปุ้ยหายไปไหนอาจจะมีคนที่รออยู่ก็เลยมาแวะมาทักทายสั้นๆนะครับอาจจะไม่ได้ยาวมากไหนๆก็มาแล้วนะฮะเราคุยถึงเรื่องราวของมาร์ค มาร์เกซกันก่อนดีกว่าไหมครับผมได้โพสต์นะครับเรื่องราวใน ในเว็บไซต์ไปแล้วนะครับไปโพสต์ไว้ในหน้าชุมชนให้ทุกคนได้อ่านไป บางคนก็ตกอกตกใจนะว่าเกิดอะไรขึ้นกับมาร์คเกิดขึ้นแน่นอนนะครับในการล้ม highside ในอินโดนีเซียที่ผ่านมาครับมาร์คเองหลังจากที่กลับไปถึงบ้านเกิดที่สเปนก็เข้ารับการตรวจเพราะว่าในช่วงระหว่างเดินทางเนี่ยเขามีอาการ ตานะฮะตาขวานะครับที่มันมีปัญหาอยู่แล้วเนี่ย มันมองภาพไม่ไม่ถนัดมันมองภาพแล้วมันเห็นภาพซ้อน มันเป็นอาการเก่าอาการเดิมครับที่เกิดขึ้นในปลายปีที่แล้วสังเกตดูมาร์คไปพลาดล้มเนี่ยหลายครั้งมากฮะที่มานาริก้าครับ ก็หนักสุดน่าจะเป็นในรอบ warm up lap นะฮะจนทำให้แพทย์เนี่ยมาวินิจฉัยว่าไม่ควรที่จะลงแข่ง ทั้งที่ความจริงก็อาจจะลงได้นะแต่อาจจะเป็นการ save ไว้ในตอนนั้น แล้วก็ไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาอะไรมากมายนักนะครับบอกแต่เพียงว่าโอเคแล้วก็เข้าเครื่อง ที ซี สแกน ตรวจเช็คก็ไม่มีกระดูกแตกกระดูกหักส่วนไหนนะครับมีแต่ฟกช้ำมีแต่ระบมแต่หลังจากที่เดินทางมาที่สเปนนั่นแหละฮะมันมันก็เกิดอาการนี้แล้วก็มาร์กก็ไป ตรวจอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับคุณหมอนะครับคุณหมอที่เคยรักษาเคยอะไรเขานั่นแหละในที่บ้านแถวบ้านนะฮะก็ เลยได้รับทราบรับรู้นะครับว่า แผลตรงนี้นะครับมันมันก็เกิดการกำเริบขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอาการเก่าอาการเดิม ก็ยังไม่ทราบแน่ชัดนะครับว่าจะมีการ ดำเนินการอย่างไรกันต่อนะฮะในส่วนของต้นสังกัดเรปโซฮอนด้าก็ยังยังไม่มีข่าวคราวตรงนั้นมาหรือว่าอาจจะมีแล้วหรือเปล่าณขณะนี้นะครับผมก็ยังไม่ชัวร์แต่เอาง่ายๆว่ามันก็คงจะต้อง มีแนวทางการรักษากันต่อไปใช่ไหมล่ะ คือจะถึงขั้นผ่าตัดหรือเปล่าผมผมไม่ชัวร์นะฮะเขาพยายามที่จะยื้อการผ่าตัดไงเท่าที่เราได้เห็นใช่ไหม คือพยายามที่จะรักษาโดยกายภาพบำบัดด้วยการดูแลระวังตัวเองให้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับเพื่อที่หลีกเลี่ยงการผ่าตัดเพราะว่าถ้าการผ่าตัดนี่มันมันอาจจะส่งผลกระทบในหลายๆอย่างอาจจะเป็นเรื่องของระยะเวลาเรื่องของ อะไรด้วยนะครับดังนั้นมาถึงตรงนี้ ก็ยังแอบกังวลอยู่เหมือนกันนะฮะว่า มันถึงขั้นจะต้องแบบว่าจำยอมที่ต้องผ่าตัดหรือเปล่าอันนี้เราอาจจะ ให้ความคิดเห็นแบบไปคร่าวๆก่อนนะไอ้นี่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเป็นข้อมูลว่าจากทางต้นสังกัดนะครับว่าเขาจะเอาอย่างไรกันแน่ นะก็ เอฟ ซี เอฟ ซี ของ Marc Marquez นะครับคงจะแบบว่าต้องเฝ้ารอดูนะฮะแล้วก็ใจเย็นๆกันไว้ก่อน เข้าใจว่าเป็นนักแข่งมหาชนนะครับที่มีแฟนๆเนี่ยอยู่เยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็หลายคนก็ลุ้นนะครับให้มาร์ค กลับมาคว้าชัยแล้วก็กลับมาเอาแชมป์โลกไปให้ได้อีกสักครั้งนึงนะแต่ ทุกคนก็ได้เห็นใช่ไหมครับว่าในการแข่งขันทุกวันนี้เนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะสูงใช่ไหมการแข่งขันยิ่งสูงขึ้นเท่าไหร่ก็ยิ่งเพิ่มความกดดันให้กับนักแข่งเท่านั้นนะครับไม่ใช่แต่เพียงมาร์คคนเดียวเลยมันก็คือมีมีความกดดันกับทุกคนแล้วทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะพลาดมีสิทธิ์ที่จะล้ม ด้วยกันทั้งนั้นแหละนะมันมันมันอยู่ที่ว่าสภาพในตอนนั้นเราไปเจอกับอะไรบ้างรถเป็นใจไหมพื้นสนามเป็นใจไหมหรือว่าเรา มันตัดสินกันแค่เสี้ยววินาทีฮะกีฬาแห่งความเร็วเนี่ยนะถ้าตัดสินใจพลาดหรือว่ามีอะไรที่มันเข้ามาจะตั้งใจไม่ตั้งใจก็แล้วแต่มาเนี่ยมันแป๊บเดียวมันก็ทำให้ เกมนี่เปลี่ยน เกมนี่พลิกไปนะฮะเลยน่าเศร้าตรงที่ว่ามาร์กเองก็มาเจอตรงนี้นะครับในวันที่รถเองก็อาจจะมีปัญหาอยู่แล้วก็สภาพความกดดันในหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่ผมเองได้พูดคุยในคลิปที่ผ่านมาให้ฟัง แฟนๆนักแข่งคนอื่นก็อย่าเพิ่งนอยผมนะครับว่าเอ๊ะทำไมคุณปุ้ยนำเสนอเรื่องราวของมาร์คเนี่ยสองครั้งสองคราวติดกันสองวันเลยนะฮะไม่ให้ความสำคัญกับนักแข่งคนอื่นเลยหรือเปล่าก็ไม่ได้ว่าเป็นแบบนั้นนะครับทุกคนเพียงแต่ว่าข่าวของมาร์คมันเป็นข่าวใหญ่ นะฮะมันอาจจะเป็นอะไรที่มันไม่ใช่บทวิเคราะห์ไงมันเป็นข่าวแบบ real time ไง ดังนั้นผมก็เตรียมเรื่องราวของทาง Yamaha ของทาง เค ที เอ็ม ของทาง Suzuki อะไรไว้เพียบอยู่เหมือนกันนะครับก็ขอเวลาได้จัดการธุระนะครับในพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็คงจะค่อยๆทยอยนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับมาร์ค มาร์เกซนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ส่งแรงใจเชียร์นักแข่งคนนี้ผมก็เข้าใจว่าอีกไม่นานเกินรอน่าจะมีแนวทางออกมาหรือได้จะมีข่าวมีความเคลื่อนไหวออกมาว่าอาการครั้งนี้เนี่ยเขาจะจัดการอย่างไรดีสำหรับอดีตแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่คนนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับขออภัยในความไม่สะดวกเรื่องของคลิปด้วยพรุ่งนี้ก็รันเต็มระบบเหมือนเดิมสวัสดีครับ